ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งประสานประเทศเมียนมาขอตัวโกมิกผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์ ส่วนการดำเนินคดีกับพลโทมนัสเป็นหน้าที่ของนายทหารพระธรรมนูญจะดำเนินการเชื่อผู้ต้องหาจะไม่หลบหนีค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการออกหมายจับพลโทมนัสคงแป้นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาว่าขั้นตอนหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของนายทหารพระธรรมนูญพร้อมระบุไม่กังวลเรื่องการหลบหนีเนื่องจากเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่มีเกียรติและศักดิ์ศรีมากพอสำหรับการติดตามตัวนายณัฐพัฒน์แสงทองหรือโกมิกผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ามนุษย์ในจังหวัดระนองได้รับการยืนยันจากทางการเมียนมาว่าได้ถูกจับกุมที่ประเทศเมียนมาแล้วโดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประสานกับทางเมียนมาแล้วซึ่งต้องรอตรวจสอบว่านายณัฐพัฒน์ถูกดำเนินคดีในข้อหาใดหากเป็นการหลบหนีเข้าประเทศก็จะประสานขอส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนแต่หากเป็นข้อหาค้ามนุษย์ต้องให้รับโทษที่ประเทศเมียนมาก่อนจึงจะส่งตัวกลับประเทศไทยส่วนที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเก้าส่วนหน้าสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีประวินพงศิรินทร์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดประชุมชุดสอบสวนเพื่อเร่งสรุปสำนวนคดีค้ามนุษย์และเตรียมพร้อมจะรับมอบตัวพลโทมนัสคงแป้นที่ถูกออกหมายจับแต่ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าจะเข้ามอบตัวในวันใดภาพรวมของคดีขณะนี้หมายจับยังอยู่ที่ แปดสิบสี่ คนจับกุมตัวและมอบตัว ห้าสิบเอ็ด คนยังหลบหนีอีก สามสิบสาม คนจำนวนนี้มีผู้ต้องหาสำคัญ สาม คนคือพลโทมนัสคงแป้นนายณัฐพัฒน์แสงทองหรือโกมิกและนางนันทนาอังโชติพันธ์ซึ่งเป็นภรรยาของนายปัจจุบันอังโชติพันธ์หรือโกโต้ง